ใช้เวลาเนี่ย
คบหา
คบหากันเนี่ยนะมันก็ตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน
ดูใจ อ๋อ
รู้จักกัน
กี่ปีอาจารย์
นะฮะก็ประมาณ สี่ห้าปี
อ๋อก็กำลังดี
นะประมาณสี่ห้าปีกำลังดีฮะ
เอ่อ
ครับแต่ผมคิดว่าการได้ช่วยเหลือกันเนี่ยนะมันก่อให้เกิดความผูกพันความรักนะเหมือนกับว่า
อ๋อ
เราเคยได้รับความช่วยเหลือ
อืมอืมอืม
นะจาก คนหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็ไม่ต้องการที่จะ เ, เสียเข้าไปนะเราต้องการที่จะ อยู่นะกับเขาตลอดนะฮะ
ครับครับ
เขาก็เช่นเดียวกันว่าเคย
เออ เกื้อกูลกันมานะ
เกื้อกูลกันมาเกื้อกูลกันมาเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นความผูกพันผมคิดว่า
อ่า
เกิดจากความ ช่วยเหลือกันนะส่วนหนึ่ง
อ๋อ อาจารย์ความช่วยเหลือหรือว่าการเกื้อกูลกันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่ไหมหรือว่าไม่จำเป็น
มันเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องใหญ่แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำทีละเล็กทีละน้อยสะสมไป
ก็ได้เออ มีตัวอย่างไหม
นะฮะ ครับ
มีมีมีตัวอย่างไหมครับ
ครับก็คือ การจริงๆการเห็นหน้าเจอกันบ่อยๆเจอกันทุกวันนะฮะการหยิบยื่นนะฮะแม้กระทั่งลูกอมของกิน นะครับหรือถามว่ากินข้าวหรือยังทุกวันทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องดูแล้วไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นทุกวัน
เออเออไม่ใหญ่เออ
นะจนจนกลายเป็น ปกติวิสัย นะและเป็นเป็นเป็นความผูกพัน
ทราบได้ยังไงว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่ว่าเราจะต้องแต่งงานกับเขา
คนที่ดีอาจจะมีเยอะ
เยอะ
นะครับแต่คนที่เรา คุยด้วย
เออ
นะฮะแล้ว สบายใจคุยด้วยแล้วสนุกสนานนะครับอันเนี้ย มันจะมันจะไม่เหมือนกันละนะฮะแต่ละ
ครับ
คนก็จะ มีนะครับแนวในแบบของตัวเอง
อืมอืม
นะในการที่จะ สบายใจที่คุยกับใครคบกับใครนะอันเนี้ยมันมันมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมอืม อืมคล้ายกับว่าเป็นเรื่องของความรู้สึก
นะครับ ครับ
ว่าเราอยู่กับเขาเนี่ยแล้วเราสบายกำลังดี
ครับ ฮะ
เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่มันลงตัวกันพอดี
อ่า ครับผม
แบบนี้อาจารย์แล้วสงสัยว่าสำหรับคนที่บางทีอ่ะเขาคิดว่าเขาจะแต่งงานใช่ไหมครับเอ่อ การที่เราจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นไหมว่า คนที่เราเลือกเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเรารักมากๆเหมือนกับว่ามีความรู้สึกความรักที่มันมหาศาลนะหรือจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ต้องมากขนาดนั้นก็ได้
ครับคือเอ่อมันมีตัวอย่าง
เออ
ทั้งสองแบบเลย
เออเออเออ
สองสามแบบเลย
เออเออ
ไม่ว่าจะ เราเนี่ยนะฮะเอ่อเลือกคนที่เรารักเอง
เออเออ
แล้ว ก็ดูแลกันนะเป็นเพื่อนกันมาก่อนจนกระทั่งลงเอยกันแต่งงานกันแล้วก็ครองรักกันไปอย่างยาวนาน
ครับ
นะครับกับตัวอย่างที่ความรักไม่ได้เกิดขึ้นก่อนแต่งงานแต่เกิดขึ้นหลังแต่งงาน
ระหว่างที่อยู่ด้วยกัน
ระหว่างที่อยู่ด้วยกัน ระหว่างที่ใช้ชีวิตร่วมกันเรียนรู้กันไปนะฮะแล้วก็ หยิบยื่นนะครับความความมีน้ำใจความช่วยเหลือความห่วงหาอาทรให้ให้กันนะผมคิดว่าไอ้วิไอ้ไอ้ไอ้แนวทางแบบหลังนั้นมันก็เกิดขึ้นได้นะ
อืม อืม อื
แล้วก็มีหลายคู่ด้วยแต่แน่นอนนะครับถ้าเราจะมองอีกด้านหนึ่งไอ้ที่คบกันมาดูใจกันมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
มๆๆๆ อืม เออ
เลิกกัน
ก็มี
ก็มี ใช่ไหมฮะ
เออ
หรือไอ้ที่มีการคุมถุงชน
อืม
บีบบังคับให้แต่งงานนะเลิกกันก็มี
ก็มี
หรือรักกันก็มีนะผมคิดว่ามันมัน
อืมๆ
มันขึ้นอยู่กับ การปรับตัวเข้าหากันมากกว่ามันไม่มีใครที่จะ เอ่อมาเจอกันแล้วเห็นตรงกันทุกอย่างตรงกันหมดเข้ากันได้เป๊ะทุกเรื่องไม่มีฮะ
ทุกเรื่อง อ๋อโอ้อันนี้ดี
ไม่มี ไม่มีผมเชื่อว่าไม่มีแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า
อ้อๆๆอา
ความสามารถนะฮะ
เออ
ability นะในการที่จะ
ปรับจูน
adapt ปรับจูนเข้าหากันว่าแต่ละคู่เนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหน
เออ อ๋ออยู่ที่การสื่อสารการพูดคุยและความ
นะฮะ ใช่ครับซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลา
เข้าใจอา
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลา
อาๆ
นะฮะแล้ว ระหว่างทางอาจจะต้องมีการกระทบกระทั่งอะไรกันบ้าง
อืมๆๆๆ
ในระหว่างที่ปรับเข้าหากันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะฮะถ้าสมมติว่า มันมันมันซื่อสัตย์ต่อกัน นะฮะมันรักกัน
อืม
นะครับมันเห็นใจซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับมันจะมันจะมันจะผ่านไปได้มันจะลงเอยด้วยกันได้
ผ่านไปได้
นะยกเว้นแต่แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย
อา
นะฮะมันวอกแวก
อามีมี <laughs> เออๆ
มันไม่ซื่อสัตย์อันเนี้ย อ่ามันก็จะหาเหตุผลมาละตลอดเวลาว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปรับตัวไม่ดีเลย
อาๆไม่ดีอา
นะฮะอยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีประโยชน์ มีปัจจัยกระตุ้นมาจาก
อ๋อ
ข้างนอก
โอ้อันนี้ดีนะนี่เออๆๆ
แต่ผมว่าความความซื่อสัตย์นะฮะ
อืมๆ
และ เจตนารมณ์
ครับ
นะที่แน่วแน่ว่าเราจะ
อืมๆ
ไม่ทำร้ายความรู้สึกดีๆ ที่เรา เอ่ออยู่ด้วยกันมาเราจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของเอ่ออีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่ง
อีกคนหนึ่งอ๋อ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
อันเนี้ย จะทำให้อยู่ด้วยกันได้ยาว
รอดในระหว่างทางเนี่ยอาจที่จะวอกแวกได้บ้าง
อืม
ก็แน่นอนแหละเนาะในระหว่างทางเดินก็อาจจะมีดอกไม้สวยๆ <chuckles> มีมีสิ่งของที่อาจจะเหมือนกับล่อตาล่อใจเราทีนี้อาจารย์บอกว่าสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยมองข้ามไปได้คือการที่นำใจของคู่เราเนี่ยมาไว้แล้วก็รู้สึกว่าคือต้องรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากทำร้ายเขาต้องซื่อสัตย์ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะอาจารย์ผมว่า
อ่า อ่า ครับ ครับ ใช่ฮะใช่ครับ ใช่ฮะคือคือผมคิดว่ามันไม่ง่ายแต่ว่า
อืม เออ
ถ้าเราเอ่อนะฮะสัญญากับตัวเอง
อืม
นะฮะแบบนี้เราก็จะได้รับเอ่อความซื่อสัตย์นะหรือความรู้สึกแบบนี้ตอบแทนมาเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะสัมผัสได้ นะมันต้องมันต้องไปด้วยกัน
ต้องท่องเอาไว้ว่าซื่อสัตย์
อ่าต้องท่องกันไว้ถ้าเราปรับนะฮะเขาก็จะปรับแต่ถ้าเราไม่ปรับเขาก็ไม่ปรับ
ซื่อสัตย์ เออ
ถ้าไม่ปรับกับไม่ปรับเนี่ย
พัง
มันก็ไม่รอด
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะมันต้องปรับด้วยกันด้วยกันฝ่ายหนึ่งปรับอีกฝ่ายหนึ่งปรับเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งไม่ปรับเนี่ย
ครับครับ
มันก็เสี่ยง
อ๋อแล้วอืม
แต่ถ้าช่วยกันปรับเนี่ย
อืมอืม
นะฮะผมคิดว่ายังไงก็รอด
อืม
ผมคิดว่าถ้ามันแน่วแน่แล้วก็ซื่อสัตย์
เออ
แล้วก็กลัวความผิดนะกลัวที่จะต้องกลายเป็นคนที่ ทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนใกล้ชิดเนี่ยมันจะไม่วอกแวกฮะ อ่ามันจะไม่วอกแวก
อืมอืม
ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยโอ้โห นะฮะ จิตใจโหดเหี้ยม
โหดเหี้ยม
นะไม่สนใจว่า คนอื่นจะเป็นยังไงทำแล้วใครจะเจ็บใครจะ
อ่า
เป็นยังไงอันเนี้ยอันตราย
อ่า
แต่ถ้าตราบใดที่หัวใจมันมีความอ่อนโยนให้กับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนใกล้ชิดเนี่ย มันจะไม่ทำในสิ่งที่ ไม่ดี